สวัสดีค่ะ วันนี้ที่สำนักงานคลังจังหวัดลำปางมีคำตอบให้นะคะ วันนี้ขอนำเสนอ แย่แล้ว....บันทึกสินทรัพย์คลาดเคลื่อนต้องทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกระบวนการแนวทางการแก้ไขปัญหากันนะคะ
จากปัญหาดังกล่าว ถ้าในระบบ New GF Thai ระบบที่เข้าคือระบบบัญชีสินทรัพย์ถาวร และให้เพื่อการปฏิบัติงานทางบัญชีที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ ในส่วนของที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์เป็นในทางทิศเดียวกัน และสอดคล้องกับระบบ New GF Thai ในปัจจุบัน กรมบัญชีกลางนะคะ มีหนังสือเวียนที่เกี่ยวข้อง คือหนังสือเวียนกรมบัญชีกลางที่ว 43 ลงวันที่ 29 มกราคม 2562
ส่วนปัญหาที่พบบ่อยจากระบบสินทรัพย์ถาวรนะคะ ก็คือมีการบันทึกสินทรัพย์ที่เป็นการบันทึกบัญชีที่คลาดเคลื่อนนะคะ โดยพบบ่อยส่วนมากแบ่งเป็นได้ 4 กรณีค่ะ คือกรณีที่ 1 บันทึกสินทรัพย์เป็นบัญชีพักสินทรัพย์ค้างไว้นะคะ เรื่องที่ 2 เป็นกรณีบันทึกสินทรัพย์ที่ไปบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย กรณีที่ 3 เป็นเรื่องของการบันทึกสินทรัพย์ที่บันทึกสินทรัพย์ผิดหมวด และเรื่องที่ 4 เป็นกรณีที่บันทึกสินทรัพย์บันทึกอายุการใช้งานของสินทรัพย์ผิดหมวดค่ะ ส่วนขั้นตอนการแก้ไขปัญหาระบบสินทรัพย์ถาวรนะคะก็คือ 1 ตรวจสอบความถูกต้องของรายงานสินทรัพย์ในระบบ New GF Thai ค่ะเทียบกับทะเบียนสินทรัพย์ของหน่วยเบิกจ่ายนะคะ ขั้นตอนที่ 2 คำนวณอายุการใช้งานที่ครบกำหนดแล้วณตอนที่จะปรับปรุงค่ะ ขั้นตอนที่ 3 คำนวณอายุการใช้งานที่ถูกต้องที่คงเหลืออยู่นะคะ และขั้นตอนที่ 4 คือคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ที่ถูกต้องคงเหลือไว้ด้วยนะคะ
เมื่อเข้าสู่ระบบ New GF Thai นะคะในอย่างครั้งแรกในการเข้าใช้งานก็ต้องให้ระบุรหัสผู้ใช้และก็รหัสผ่าน หลังจากนั้นจะขึ้นเมนูหลักค่ะ ให้เลือกการบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ หลังจากนั้นนะคะ ให้เลือกระบบบัญชีสินทรัพย์ถาวรก่อนนะคะ แล้วค่อยกดในส่วนของการบันทึกข้อมูลหลักสินทรัพย์หรือการบันทึกรายการสินทรัพย์หรือการกลับรายการสินทรัพย์
กรณีที่ 1 ค่ะ บันทึกสินทรัพย์แต่บันทึกผิดเป็นพักสินทรัพย์นะคะ อันนี้ถ้าเป็นการแก้ไขในปีปัจจุบันนะคะ ก็ให้สร้างรหัสสินทรัพย์หลักสท01ค่ะ แล้วก็ 2 ล้างพักสินทรัพย์เป็นสินทรัพย์รายตัวด้วยสท13แต่ถ้ามีในเรื่องของงานก่อสร้างเพิ่มมานะคะ ก็จะมีขั้นตอนเพิ่มมาอีก 2 ขั้นตอนค่ะ คือการบันทึกสร้างกฎการโอนบัญชีงานระหว่างก่อสร้างนะคะสท14แล้วก็มีการบันทึกโอนสินทรัพย์ระหว่างก่อสร้างไปเป็นสินทรัพย์นะคะ อันนี้อยู่ที่สท15ค่ะ ส่วนถ้าเป็นปีก่อนนะคะที่ผ่านมาแล้วนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็คือ 1 ต้องสร้างรหัสสินทรัพย์หลักสท01เหมือนกันค่ะ แล้วก็สร้างรหัสสินทรัพย์ย่อยระบุอายุการใช้งานของประโยชน์1งวดเพื่อประโยชน์ในการประมวลค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ด้วยสท11ค่ะ หลังจากนั้นล้างพักสินทรัพย์เป็นสินทรัพย์รายตัวด้วยสท13ค่ะ และถ้าเป็นกรณีที่เป็นงานก่อสร้างจะเพิ่มในส่วนของขั้นตอนสท14แล้วก็สท15หลังจากนั้นนะคะก็มาสู่ในขั้นตอนที่ 4 คือการประมวลค่าเสื่อมสินทรัพย์ที่ใช้ประโยชน์ อันนี้แจ้งต้นสังกัดทำนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ปรับปรุงการล้างพักบัญชีค่าเสื่อมราคาด้วยบช01ประเภท JV ค่ะส่วนกรณีที่2นะคะกรณีบันทึกสินทรัพย์ไปเป็นค่าใช้จ่ายนะคะอันนี้ถ้าเกิดขึ้นในปีปัจจุบัน 1 ต้องทำการปรับปรุงบัญชีเพื่อรับรู้สินทรัพย์ก่อนนะคะด้วยบช01ประเภท JV ค่ะและหลังจากนั้นขั้นตอนที่ 2 สร้างรหัสสินทรัพย์หลักสท01ค่ะหลังจากนั้นขั้นตอนที่ 3 ล้างพักสินทรัพย์เป็นสินทรัพย์รายตัวสท13ค่ะก็เหมือนกันนะคะกรณีถ้าเป็นงานก่อสร้างก็จะเพิ่มในเรื่องของการสร้างกฎการโอนบัญชีงานระหว่างก่อสร้างสท14และเพิ่มในเรื่องของการบันทึกสินทรัพย์ระหว่างการก่อสร้างไปเป็นสินทรัพย์สท15นะคะแต่ถ้าสมมติเป็นสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นในปีก่อนวิธีการนะคะขั้นตอนที่ 1 ก็คือปรับปรุงบัญชีเพื่อรับรู้สินทรัพย์นะคะด้วยบช01ประเภท JV ค่ะหลังจากนั้นสร้างรหัสสินทรัพย์หลักด้วยสท01ค่ะหลังจากนั้นนะคะขั้นตอนที่ 3 สร้างรหัสสินทรัพย์ย่อยระบุอายุการใช้งานประโยชน์1งวดเพื่อเป็นประโยชน์ในการประมวลค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ด้วยสท11ค่ะหลังจากนั้นขั้นตอนที่ 4 ล้างพักสินทรัพย์เป็นสินทรัพย์รายตัวด้วยสท13หากมีเรื่องของการทำในเรื่องของงานก่อสร้างนะคะก็จะเพิ่มในขั้นตอนของสท14และก็สท15นะคะหลังจากนั้นขั้นตอนที่ 5 ประมวลค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ที่ใช้ประโยชน์นะคะอันนี้แจ้งต้นสังกัดเป็นผู้ดำเนินการนะคะขั้นตอนที่ 6 ปรับปรุงล้างพักบัญชีค่าเสื่อมราคาด้วยบช01ประเภท JV ค่ะ กรณีที่3นะคะ กรณีบันทึกสินทรัพย์แต่บันทึกสินทรัพย์ผิดหมวดนะคะ วิธีการแก้ไขมี 2 วิธีค่ะ กรณีถ้าเป็นสินทรัพย์อายุเท่ากัน ก็คือ 1 ต้องสร้างรหัสสินทรัพย์หลักสท01ค่ะ 2 บันทึกโอนสินทรัพย์ด้วยสท17ค่ะ แต่ถ้าเป็นสินทรัพย์ที่มีอายุไม่เท่ากันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือบันทึกตัดจำหน่ายสินทรัพย์รายตัวตัวนั้นนะคะด้วยสท18ก่อนค่ะ หลังจากนั้นปรับปรุงบัญชีเพื่อรับรู้สินทรัพย์ด้วยบช01ประเภท JV ค่ะ หลังจากนั้นสร้างรหัสสินทรัพย์หลักด้วยสท01ค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 4 สร้างรหัสสินทรัพย์ย่อยนะคะ ระบุอายุการใช้งานประโยชน์1งวดเพื่อประโยชน์ในการประมวลค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์นะคะด้วยสท11ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ล้างพักสินทรัพย์เป็นสินทรัพย์รายตัวด้วยสท13ค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ประมวลค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ที่ใช้ประโยชน์ไปแล้วนะคะ อันนี้แจ้งต้นสังกัดเป็นผู้ดำเนินการค่ะ ขั้นตอนที่ 7 ปรับปรุงล้างบัญชีค่าเสื่อมราคาด้วยบช01ประเภท JV ค่ะ กรณีที่ 4 ค่ะ กรณีสินทรัพย์ระบุอายุการใช้งานผิดหมวดนะคะ อันนี้ค่ะมีขั้นตอนก็คือ 1 บันทึกตัดจำหน่ายสินทรัพย์รายตัวด้วยสท18ค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 2 ปรับปรุงบัญชีเพื่อรับรู้สินทรัพย์บช01ประเภท JV ค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 3 สร้างรหัสสินทรัพย์หลักด้วยสท01ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 สร้างรหัสสินทรัพย์ย่อยระบุอายุการใช้งานประโยชน์นะคะ1งวดเพื่อประโยชน์ในการประมวลค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ด้วยสท11ค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 5 ล้างพักสินทรัพย์เป็นสินทรัพย์รายตัวค่ะด้วยสท13ค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ประมวลค่าเสื่อมสินทรัพย์ที่ใช้ประโยชน์ไปแล้วแล้วก็แจ้งต้นสังกัดทำดำเนินการนะคะ ขั้นตอนที่ 7 ปรับปรุงล้างบัญชีค่าเสื่อมราคาด้วยบช01ประเภท JV ค่ะหลังจากดำเนินการในระบบบัญชีสินทรัพย์ถาวรของระบบ New GF ไทยแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบค่ะ ในส่วนของกระบวนการและผลการดำเนินงานที่รายงานได้ 3 รายงานนะคะ 1. รายงานสินทรัพย์รายตัวสท12 2. รายงานยอดสินทรัพย์คงเหลือ 3. รายงานค่าเสื่อมราคาที่ขาดรายการค่ะดำเนินการในเรื่องบัญชีสินทรัพย์ถาวรในระบบ New GF ไทย และพบไม่สามารถบันทึกรายการสินทรัพย์ถาวรได้ หรือไม่สามารถออกรายงานได้ ให้หน่วยเบิกจ่ายแจ้งผ่านช่องทาง call center 4 ช่องทางนะคะ ถ้าปฏิบัติตามแนวทางการแก้ไขปัญหาการบันทึกสินทรัพย์ถาวรในระบบ New GF กรณีบันทึกสินทรัพย์คลาดเคลื่อนตามคลิปนี้ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ กลุ่มงานระบบการคลังสำนักงานคลังจังหวัดลำปางพร้อมให้บริการด้านระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New GF ไทยค่ะ